แล้วฟ้าสยาม นักบินอะไรยนต์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
มีเมืองสยามเพชรโฟกัส นักรบ เมืองสยามครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
63ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสายมงคล เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
เคยครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ฝีมือตีนซ้ายครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็บังตีนซ้ายครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
อย่างล่าสุดก่อนปิดโควิดนั่นเราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยลุมพินีครับ
เป็นไง
แพ้น็อกเพชรครับ
ไปพลาดโดนน็อกเวทเท่าไหร่
ครับ 124ครับ
แล้ววันนี้ต่อย100
124ครับ
อ๋อน้ำหนักเดิม
ครับผม
มีปัญหาไหมถ้าเข้าไปชั่ง
ไม่มีครับ
คือวันนี้มาสบายๆ
ครับผม
แล้ว เราก็ซ้อมปกติไหมหลัง
ปกติครับ
พอต่อยเสร็จเราก็ปิดโควิดเลย
ปิดโควิดก็ซ้อมตลอดครับ
ก็อยู่ที่นู่น
ครับ
ก็คือไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ไม่ได้ไปไหนครับ
เราหยุดไปหมดนี่กี่เดือน
2 เดือนครับ
ก็ที่ปิดเลยใช่ไหมปิดปุ๊บหยุดเลย
ครับผม ครับ
ก็เลยแต่เราก็ทำร่างกายอยู่ตลอด
แต่ทำร่างกายตลอดครับ
คิดว่าร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ก็200ครับ
200กว่าไฟต์ได้
ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนละเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวละเอ็ดชาวภาคอีสานช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เต็มที่
สู้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ